มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้ก็เป็นวันสำคัญของชาติไทยเรา ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นวันอะไร เป็นวันอะไร วันปิยมหาราช โอ้ เก่งมาก เก่งมากนะเป็นวันปิยมหาราช เป็นวันน้อมรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้านะ เป็นวันที่ พระองค์ได้เสด็จสวรรคตนะเสด็จสู่สวรรคาลัยในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะ พระองค์ได้จากพวกเราไปแต่ว่าก็ทิ้ง ผลงานพระราชกรณียกิจที่สำคัญสำคัญในมากมาย เพราะว่ายุคสมัยของพระองค์เนี่ยเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนผ่าน เปลี่ยนผ่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ประเทศสยามในขณะนั้นประเทศสยาม ต่อมาก็เป็นประเทศไทย ประเทศสยามในขณะนั้นในสมัยของพระองค์เนี่ย หลังจากที่พระองค์ไปเสด็จประพาสยุโรป <coughs> ประพาสยุโรป ไปดูงานไปดูงานต่างประเทศกลับมา ประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีระบบบริหารราชการแผ่นดินที่ทันสมัยขึ้น นะมี โรงเรียนนะเกิดโรงเรียนขึ้นนะมีพระราชบัญพระราชบัญญัติการศึกษา ฉบับแรกเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านี่แหละ นะมี โรง มีโรงพยาบาลเกิดขึ้นเป็นแห่งแรกเป็นครั้งแรก มีธนาคารเกิดขึ้นมีน้ำประปาใช้มีโทรเลข การสื่อสารคมนาคมทันสมัยมีรถไฟ มีรถไฟ มีไฟฟ้าเรียกว่าน้ำไหลไฟสว่างหนทางดี เกิดขึ้นในสมัยพระองค์ท่านนี่แหละ แต่ก่อนนี่คนไทยต้องเอาลูกเอาหลานไปขายเป็นทาสเป็นทาสรับใช้ ให้กับคนรวยทั้งหลาย นะ คนรวยก็จะซื้อนะถ้าไม่มีเงินมาไถ่ก็จะไม่หลุดพ้นจากความเป็นทาส พระองค์ก็ทรงเลิกทาสเลยประกาศเลิกทาส ห้ามไม่ให้มีบุคคลผู้ใด รับบุคคลอื่น ไปเป็นทาสรับใช้ ไม่ให้มี ไม่ให้มี ระบบทาสนะพระองค์ปฏิวัติเลยปฏิวัติระบบทาส ไม่ให้มีในประเทศไทยเราเพราะทรงเห็นว่าประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาไม่มีหรอกระบบทาสนะ ไม่มีแล้วนะพระองค์ก็เลยประกาศ เลิกทาสเลยนี่เป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ท่าน และที่สำคัญก็คือมันเกิดสงครามในสมัยพระองค์ท่านนี่ พวกฝรั่งมังค่าทั้งหลาย เขาเป็นประเทศที่ เจริญทันสมัย พากันออกล่านิคม ล่าอาณานิคม ประเทศไหนที่อ่อนแอเขาก็เอาไปเป็นอาณานิคมของเขาหมดแหละ มากวาดต้อนเอาทรัพย์สมบัติทรัพยากรต่างๆที่สำคัญในประเทศเอา กวาดต้อนเอา คนไปเป็นข้าทาสรับใช้ ประเทศไทยของเราก็เกือบเหมือนกันนะ เกือบไปเหมือนกันแต่ว่าด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่าน เราก็ ไม่ตกเป็นอาณานิคมไม่ตกเป็นเมืองขึ้น ของประเทศยุโรปเพราะพระปรีชาสามารถเห็นไหมสถาบันพระมหากษัตริย์แท้ๆเลย รักษาความเอกเป็นเอกราชชาติไทยไว้ให้ลูกให้หลานได้สืบต่อเพราะฉะนั้น วันวันปิยมหาราชทำไมถึงเรียกชื่อว่าวันปิยมหาราช พระสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงเป็นที่รัก ของประชาชนพลเมืองทั้งหลาย พระองค์จะเสด็จเยี่ยม ประชาชน เสด็จเยี่ยมประชาชนโดยไม่บอกให้รู้ให้รู้ว่าจะเสด็จไปไหน ไปกันเองเลยกับพวกน้องๆของพระองค์นี่ พากัน โดยสารเรือไปก็มี ขี่ม้าไปก็มีนะ ไปเยี่ยมราษฎรไปเยี่ยมราษฎรไปดู ของจริงว่าราษฎรพระองค์นี่ประชาชนของพระองค์นี่อยู่อย่างไร ตามหัวเมืองต่างๆนี่อยู่อย่างไร ประชาชนพลเมือง ประชาชนก็เห็นเห็นพระองค์ท่านโอ้เห็นเนี่ยเห็นแล้วก็จำได้เออนี่พ่อหลวงนี่พ่อหลวง พระพุทธเจ้าหลวงนี่นะเนี่ย ก็เลย มีความรักมีความเคารพต่อพระองค์ท่าน นะ ก็เลยขนานพระนาม ตั้งสมัญญานามให้ใหม่ว่าพระปิยมหาราชมหาราชผู้เป็นที่รักของปวงชนชาวไทย นี่นี่สำคัญอย่างยิ่ง เนี่ยพระมหากษัตริย์ไทยจะแตกต่างจากพระมหากษัตริย์ประเทศอย่างอื่นประเทศอื่นๆอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นเราควรจะเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ประเทศชาติ ของเราเนี่ยจะได้อยู่รอดปลอดภัยเป็นศูนย์รวมจิตศูนย์รวมใจ นะ พระมหากษัตริย์ทุกทุกพระองค์นี่ทรงบำเพ็ญกรณียกิจอย่างยิ่งใหญ่ ต่อประเทศชาติ ต่อพระสงฆ์นิกรชาวชาวสยามหรือชาวไทยของเรานี่อย่างมากนะถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์นี่ประเทศของเรานี่ ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศอื่นแล้ว ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่าจริงไหม นะถ้าไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เราทั้งหลายคงไม่มีความเป็นเอกราช นะไม่มีความภาคภูมิใจในความเป็นเอกราชอย่างนี้แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ก็พากันทำคุณงามความดีนะทำบุญอะไรต่างๆก็อุทิศถวาย อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน ที่กรุงเทพเนี่ยก็คงจะมีพี่น้องประชาชนไปเต็มลานพระบรมรูปทรงม้าตั้งแต่เช้าแหละนะ ไปกราบไปไหว้ไปแสดงความกตัญญูต่อพระองค์ท่าน แม้ว่าพระองค์จะเสด็จสวรรคตแล้วเนี่ยหลวงตาก็ แผ่บุญให้พระองค์ท่านทุกๆวันนะทุกๆวันทำวัดเช้าเสร็จก็จะแผ่บุญเลย ตั้งจิตอธิษฐานแผ่บุญแผ่กุศลอีทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยนะ นะก็แผ่ตอนนี้เลยก็ได้นะเอาแผ่ตอนนี้แผ่ตอนนี้แผ่บุญแผ่กุศลทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมแล้วก็จะแผ่บุญแผ่กุศล อีทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ด้วยอานุภาพแห่งบุญนี้ขอถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราช และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชตลอดทั้งบุรพมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีทุกๆพระองค์ ที่เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้วขอจงได้อนุโมทนาประสบความสุข ในสุคติสัมปรายภพที่ยิ่งขึ้นไปและขอพระองค์จงได้แผ่บุญแผ่ แผ่บารมีปกปักรักษาประเทศชาติประชาชนชาวไทยให้รอดพ้นจากภัยพิบัติอุปัทวอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และก็ ดลจิตดลใจนะให้ประชาชนชาวไทยทั้งหลายมีความรักสมัครสมานสามัคคีร่วมกันพัฒนาประเทศชาติรักษาความเอกราชให้มั่นคงยืนยงตราบนานเท่านานเธอนี่หลวงตาก็จะแผ่บุญแผ่กุศล อย่างนี้ทุกวันทุกวัน ด้วยแรงจิตอธิษฐานของเรานี่ก็คงจะถึงพระองค์ท่านอยู่หรอกอย่างน้อยที่สุดก็เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที ไม่ใช่งมงายนะเนี่ยแสดงความกตัญญูกตเวทีเราได้ทำความดีอะไรก็ แผ่บุญแผ่กุศลไปให้พระองค์ท่าน เราก็ได้บุญเพิ่มขึ้นมาอีกนะการแผ่บุญให้คนอื่น ไม่ใช่ธรรมดาเป็นเป็นอะไรล่ะเป็นปัตติทานามัยเป็นการให้ความดีให้บุญกับคนคนอื่น ทำให้บุญของเรานี่มากยิ่งขึ้นไปด้วย ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ลองเอาไปปฏิบัติด้วยจะทำให้จิตใจของเราดีขึ้นด้วยนะ ทำให้จิตใจเรานี่มีความปลอดโปร่งโล่งเย็นมีความภาคภูมิใจว่าเออเราได้ให้บุญกุศลให้คุณงามความดีกับคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันสำคัญของพี่น้องชาวไทยนะเป็นวันระลึกนึกถึงพระปิยมหาราชพระมหากษัตริย์พระพุทธเจ้าหลวงผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยก็ขอให้ พี่น้องสาธุชนชาวไทยทุกท่านทุกคนน้อมรับรำลึกนึกถึง คุณงามความดีของพระองค์ท่าน และจิตใจของเราก็จะมีความภาคภูมิใจมีความอบอุ่นใจว่าเรามีพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ ทรงรักษาเอกราชอธิปไตยไว้ให้ลูกให้หลาน มาจนถึงเราทุกวันนี้ธรรมะสวัสดีเจริญพร